ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เรามีรถยนต์สุดพิเศษมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Jeep J ห้า รถยนต์ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว หากคุณเป็นสายลุยที่ชอบความคลาสสิก แต่ก็ยังต้องการความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ทันสมัย รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณกำลังมองหา มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ Mitsubishi Jeep J ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงดีไซน์ดั้งเดิมไว้ได้อย่างชัดเจน รูปทรงทรงเหลี่ยมชัดเจนบังโคลนแบบแบนและสไตล์แบบรถทหารที่มีเอกลักษณ์ แต่ก็ได้รับการอัปเกรดให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่กระจังหน้าทรงตั้งที่ดูแข็งแรง และกันชนเหล็กที่ให้ความรู้สึกบึกบึน ตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพสูง ทนทานแต่ไม่หนักจนเกินไประยะความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เหมาะสำหรับการลุยทางวิบากล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางออลเทอเรนและมีการติดตั้งสน็อกเกิลมาจากโรงงานเพื่อความพร้อมในการลุยน้ำหรือลุยฝุ่นแบบไม่ต้องห่วง ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Jeep J ห้า ใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ก็ไม่ละทิ้งความทันสมัย แผงคอนโซลใช้วัสดุที่ทนต่อน้ำและฝุ่น เหมาะสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง แต่ก็มีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอแสดงผลดิจิทัล และช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ที่รวดเร็วเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่แข็งแรงและทำความสะอาดง่าย เบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่ดีและเบาะสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ นอกจากนี้ยังมีปุ่มสวิตช์เสริมสำหรับติดตั้งไฟหรืออุปกรณ์เสริมอื่น ๆ และพื้นรถแบบยางที่มีรูระบายน้ำ ในด้านขุมพลังมิตซูบิชิให้ตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบคือเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิดสูงถึง สี่ร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานหรือเลือกเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมโหมดแมนนวลก็ได้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมเกียร์ low และ diff lock ช่วยให้ลุยทางวิบากได้สบายๆไม่ว่าจะเป็นทางชันลุยโคลนหรือทางหินก็เอาอยู่ในการขับขี่บนถนนปกติตัวรถมีความนิ่งมากกว่ารุ่นก่อนมิตซูบิชิได้ปรับปรุงเรื่องเสียงและแรงสั่นสะเทือนให้ดียิ่งขึ้น การบังคับพวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักกำลังดีช่วงล่างเก็บแรงกระแทกได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ได้น้อยหน้า มีทั้งระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยลงทางลาดชันระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคันและ cruise control แบบแปรผันถือว่าจัดเต็มสำหรับรถสายลุยพร้อมด้วยโครงสร้างตัวถังเสริมแรงและถุงลมนิรภัยรอบคัน มาดูราคากันบ้างรุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ธรรมดาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปเครื่องดีเซลเกียร์อัตโนมัติราคาสูงสุดอาจแตะ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา และคาดว่าจะวางจำหน่ายในหลายประเทศในเอเชีย ตะวันออกกลางและยุโรป ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบจัดเต็มของ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Jeep J ห้า รถออฟโรดพันธุ์แท้ที่ผสมความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการกลับมาครั้งนี้ของ Jeep J ห้า คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม MPV Auto Garage แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า